พี่น้อง <laughs> สา สาน้ำบกขี้เหล็กผักขาตั้งเก็บมาแต่ในบ้านมันงามคักลงเนี่ยหอมแกงแล้วพี่น้องอันนี้หอมแดง
ยกใส่ที่หลัง
<laughs> อันแบบใส่ไปตู้แล้วเราติดแบ่งออก หอมเลย ลวกลงไป
เป็นตาแซ่บ
สวัสดีจ้าแม่น้อยอิสานบ้านดงน้อยจ้ะ เห็นยอดผักขี้เหล็กงาม เลยว่าสิมาเก็บผักขี้เหล็กต้มแกงจ้ะ เนี่ยเราต้องตัดมันลงอีกเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันสูงโพด เอาบ่ถึงพี่น้อง
ห้างมดแดงก็มีพู้นอยู่ทางเทิงพู้น
อ่าสิพ่อแกงแล้วล่ะ พี่น้อง แม่น้อยเดี๋ยวแข่งมานำเด้ แต่หน้าประตู ต้มใส่กัน เรียกออกก่อน มีอีกบ่ นี่ได้งานหนึ่งไหม เก็บยอดผักขาไปแกงใส่พี่น้อง
อืม ฝนตกลงมาแฮ่งงาม
นี่แหละ อาหารตามฤดูกาลเพิ่นว่า ขาหอดยามฝนกับแตกขึ้นดีมันหันมันแล้ง น้ำมันก็บ่ฮอดพี่น้องนี่มันไกล
พ่อใหญ่มาแต่ไส
เบิ่งงัวให้เขาเนี่ยเอางัวออกคอก
อ๋อ
นี่ก็ ขี่จักรยานเสียงแรง
<laughs>
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย แข็งแรงเลย
คนผ่านไปผ่านมาพี่น้อง ทางไปนาแต่ว่ากำลังสิเจริญแล้วเด้
อืม
แต่ก่อนเป็นดิน ตมดินทราย เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเอาหินเอาหยังมาลงจ้ะ
ทั้งนั้นก็ได้ลาดยางดอก
จักหน่อยก็สิได้คอนกรีต
คอนกรีต คอนกรีตอยู่
ไปพอแล้วติ
พอละ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ เมื่อวานแม่น้องไผ่ใส่ตุ่มกุ้งไว้ ตุ่มกุ้งคุณนิโคเพิ่นเอามาฝากตะโดนแล้วสิบอันจ้ะ
ไปเบิ่งพี่น้อง อืม
ใส่สานี่เจ็ดสาพุ่นสาม
อืม
เดี๋ยวแม่น้องไผ่ไปเอาขึ้นมา
ไปเบิ่งสาใดสิมี สาใดสิอัน
ลงยากจักหน่อยเพราะว่าสามสั้น
หมานก็กัน มาลงน้ำดอกเด้อ เพราะว่าสิพาพี่น้องมื่น
ต้องเอาไม้ค้ำมาพร้อม
อืม เจ็บเจ็บขึ้นมาโลด ถึกบ่
โอ้ เต้นสวดสวดอยู่เพีย
อืมเจ็บขึ้นมาโลด
หลายอยู่
เจ็บขึ้นมาหมดหมดอืมเพราะว่าอัน สามันสั้นพี่น้อง แม่น้องไผ่เก็บขึ้นมาก่อน
จักสองอันก็ปิด
เพียงใดสิแต่ได้ปนบ่ โอ้หลายตัวนี่สิได้ปนอยู่ดอก โอ้ตัวใหญ่เนาะพุ่นน่ะปาด อันเดียวได้เนี่ย
อันเดียว
เอ้ย
หนึ่งอัน
พี่น้อง ได้ตัวงามๆ
อันที่สองจ้ะ
พุ่น
โอ้ยบักหอยก็สิได้ออมตัวนี้
โอ้ <laughs>
<laughs> หลายเลยก็ได้
เอาให้แม่น้องไผเทกัน
บักหอยจั่งใดมันหลายแท้
หลายละดี
พู้นน่ะ
<laughs> สานี่อันนกบ่มาฮอด เอ้ยพุ่นน่ะ ได้กุ้งเต้นพุ่นตัว
โตงามๆ กุ้งเต้นแล้วนี่สดสด
ได้บ่สานี่
ใส่สามอันมาเบิ่ง
มาพี่เพียงพี่น้อง <laughs> ยับมาเบิ่งนำแหน่
เต้นสวดสวดอยู่
มาเบิ่งกันน่ะ นี่น้ำมันข้นพี่น้อง <laughs> สา สาน้ำบก ซ้ำปลาคอ <laughs> นางไผ่ใดล่ะ
ไปเที่ยวมาปะคอ
เออ นางไปเที่ยวมาปลาคอน้ำมันนั่น น้อยลง อืม โอ้ย อืม
ปวด
เพิ่น เต้นสวดสวด
กุ้งเต้น
เฮ็ดกุ้งเต้นติ กินแต่ลุงรุ่นแต่แล้วกุ้งเต้น
กุ้ง กุ้งโคโยติ
<laughs> ปล่อยกุ้งเต้น
ไปไป
ให้น้องไอ้สิเด็ดแต่ยอดอ่อนนั่นพี่น้อง ผักขาผักกัน ขี้เหล็กผักขาตั้งเก็บมาแต่ในบ้าน <laughs> มันงามคักลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่ผักขา
ยอดอ่อนๆ
แม่นเห็นมันงามคักในบ้าน
ต้มแบบเราบ่ต้องรูดอีกเลย
อืม เอาแบบอ่อนๆเลย น้องไอ้เด็ดแล้วก็สิต้มไว้
อย่านั่งแม่น้องไผเอามา
สูมาแล้ว
อย่านั่งสดๆจากต้นเด้อพี่น้อง จ้าหวัดดีจ้า ป้าดผักขี้เหล็กมาคักแท้
ทางนี้แม่น้องไผกำลังข้างหม้อ
แม่น้องไอ้สิต้มมัน ผักขี้เหล็กพี่น้อง ต้มผักขี้เหล็ก ใส่อัน บักแข้งพร้อม ต้มบักแข้งพร้อมได้มื้อนี้ หม้อใหญ่ๆ
เอาอันนี้ไปตั้งให้
แข้งลงไปนำกันเนี่ย
ทางนี้ก็หม้อผักขี้เหล็กกำลังฟดบัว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 แล้ว ทางนี้แม่น้องไอ้ก็ซอยหนัง
เตรียมเครื่องแกงผักขี้เหล็กจ้ะ มีหนังมีผักขาผักอีตูตะไคร้
ซอย
พริกสดจ้ะ ใส่เน้นๆเลยหนังเฮามื้อนี้
ทางนี้ก็ อย่านางล้างมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ตู่ก็สิยองยานางให้หมู่ หอม หอมเหลือหลายอยู่เด้อน้องสำลีเอ้ย หอมก็เหลือหลายอยู่กระเทียมกับ ปุ่นละฮอดมือมาเพิ่นก็สิได้กินอยู่ดอก เหลือหลายอยู่ทางนี้แม่น้องไผ่กำลัง
กินบ่หมดเยอะปานใดจ้ะ
เตรียมมันหอย
เตรียมเครื่องซั่วหอยพี่น้อง
ซั่วหอยพะนะ หอยมาแต่ไสแม่น้องไผ
อุบล
อ๋อ
หอยอุบล
หอยมาจากอันบ้านอัน
<laughs> หอยอุบลเด้นี่พี่น้อง
บ้านนายุทธ
เพิ่งนะ เพิ่นไปขัวเอาพะนะแล้วก็มาต้มจิ้ม
อืม
เฮาบ่ต้องล้างดอกเพราะว่าเพิ่นล้างมาแล้วเรียบร้อย
หอยจีบพี่
แช่ฟรีซไว้
แข็งไว้
แม่ตัวยองอย่านั่งให้หมูจะข้าวกัน นี่รุ่นกำลังไล่ ไอ้ชบามากินหญ้า ปลูกแล้วนี่เปียงหญ้ากระเฉียวอยู่ตัวไปรุ่น หญ้าก็อึดแล้วจ้อยแล้ว หัวก็ได้ นี่แม่น้องไผ่ก็ตำอีกเตาหนึ่ง
คั่วหอยจ้ะ
โอ้อันดังไฟ ดังไฟอีกเตาหนึ่ง
ตะไคร้หัวหอมพริกลง
นี่แม่น้องไอเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเชียงสิแกงผักขี้เหล็ก
พร้อมแจงแล้วพี่น้องนี่ <laughs> อันนี้หอมแดงแม่น้องไอสิมาตำ ตำกับพริกสดจังหน่อย ตำพอบุกๆพอได้ใส่หม้อ เครื่องหลายจักหน่อยมื้อนี้
หอมแดง หอม
แกงผักขี้เหล็ก
อย่านั่ง ยองน้ำข้นๆซะละ
ใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ ผักขา เอาก็หลายคักเนาะแม่น้องไอใส่มือซะเถอะ ผักขี้เหล็กพี่น้อง ผักขี้เหล็กลงไป แม่น้องไอต้มสองน้ำจ้ะ คันว่าสามมันสิจืดโพดมันว่า หนังลงไปพร้อม
หนังซิมเบิ่งพลอยดีดี เออหนังมาจากอุบล
หนังมาจากอุบล ลุงหยุดเอามา เนาะ ตะไคร้ลงพร้อม มัน หอมแดงกับพริกสดลงไปจ้ะ เอาสิมาปรุงไว้พร้อมกัน ชูรสจ้ะ น้ำปลาแดกหน่อยเฮานี่ ใกล้สิหมดกระปุกแล้วตัวนี้ จักสองทัพพีจ้ะ นัวๆจักหน่อย อืม น้ำปลาจักหน่อย ลูกโดด
ใส่อีก
ใส่อีก
ข้างหม้อเลย ปาด เป็นหยังเราแจงผักขี้เหล็กใส่หนังมันนี่
ดังไฟขึ้นจะข้าว คนให้มันเข้าเครื่อง เอาปรุงลงไปแล้วจ้ะ คนขี้เหล็กออก
นี่ละสั่ว
ว่าหมูบ่เฮ็ดอีหยังนี่
หอยเด้นี่
เอาหอยนี่คือเป็นขาวจนพรคืออั่น
น้ำนัว
เออตักตักขึ้น
น้ำนัว
หอยจิบกี้
อ๋อ
มาจากอุบล
สิอ้อมบ่ติ
หืมแซ่บ
มันก็ดี
ซดน้ำนัวเพิ่นเอิ้น
อีกแล้ววัยรุ่น วัยรุ่นก็สิได้เอิ้นว่าเที่ยแรกคือเก่าแล้วเพราะว่าอั่น
แซ่บ
บ่เคยอั่นได้กินหอมบักอั่น
นี่
เอาหอมลง
ครั้งแรก
หอยจิบกี้อ่อมแหม อ่อมบักหอยจิบกี้แหม
ส่วนมากเขามีแต่มาต้มแล้วก็แจ๋กินเนาะ
จุแจ่วแม่น สูตรใดเนาะของแปลกอีกเด้อมื้อนี้
ของแปลกติพี่น้อง
<laughs> ของแปลกมาแต่อุบล
อืม
บ่แปลกดอกแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่แปลก
เออ บ่มันก็ถือว่าเป็นที่แรกข้อยอีกเดะเพราะว่าบ่เคยอั่น ได้กินอ่อมบักหอยจิบกี้แหม
แยกแล้ว
ส่วนมากมีแต่บักอ้อยอ่อมหอยขม
อยู่ทางพุ่น อยู่ฝั่งพุ่นเขาเจ้าเอิ้นซั่ว
ยังมารอเต็มอยู่แม่วะ
หอยปัง ทางพู้นเจ้าของผู้เพิ่นบอกหอยมา
รอเอาก็รอเต็มอยู่ลุงรุ่นสั่งให้แหน่เด้อ
สั่งหยังล่ะ
โทรถามให้นะ
ถามว่า
วันนี้เขาหยุดร้าน
โอ้ยอาทิตย์หยุดเบิดทั่วราชอาณาจักรร้านสรรพสินค้านอกจากร้าน
ซื้อโบกไหม วันหยังจัง
น้อยๆน้อยๆหยุด
วันอาทิตย์เนี่ย
มื้อนี้
แม่น
ไอ้เบอร์มันละโทรถามให้นะ
ผักอีตู่ลงจ้ะบัดนี้ ผักอีตู่ยุบก็ได้เลยเพราะว่าแซ่บแล้ว
นัวแล้วว่าติ
นัวนัวพี่น้อง
แปลกแหวกแนว
หอยอยู่น้ำ ทรายเพิ่น วางกันไปยันไปฮอดแซ่บ
น้ำมัน นั่นน่ะ
วางก็บ่เป็นหยังดอกหญ้า อยู่ไร่อยู่นาเฮาจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวไปเอา มาขัวกุ้งบัดนี้ ถ้าไปล้าง ขัวกุ้ง ขัวกุ้งใส่แม่น้องไผ่ตำ
ซุป ป่นกุ้ง
ป่น รายการเราได้ไปนิดนึง
ได้แล้วครับตอนนี้
ไปแม่น้องไผ่สุก
เอา
เอายังลงอีกบ่เนี่ย
คั่ว พริก
คั่วพริกไปซุปใส่นี่สิ
แม่นพริกหอม
อ๋อ
ได้ตักไปวัดก็ต้องบ่ใส่ผักขาคือกันล่ะ
กระเทียม
อือฮึ
ลูกโดดใส่อีกก่อนพี่น้อง มันทันหมด หลายหลายมันทันเบิดเห็นแม่น้องไอ้ซิมก่อน
คือจะแซ่บอยู่เดะหอมห่วยๆอยู่
ก็เสียบแล้ว แซ่บแล้ว แต่ว่ามื้อนี้สิกินสองแบบ
แบบใดอีกล่ะ
แบบหนึ่งอันใส่ผักอีตูพี่น้อง <laughs> อันแบบใส่ผักอีตูแล้วเราสิแบ่งออก เพราะว่า แม่ม่วนบ่กินผักกันขา <laughs> แม่น้องไอ้เลยสิเฮ็ดสองแบบ นี่แซ่บแล้ว ใส่ผักอีตูแล้วก็สิตักออกเลยบัดนี้ สองแบบ <laughs>
ผู้บ่มักผักขาก็สิได้กินว่าติ
นี่ แม่น ผู้มักผักขาก็กินใส่ผักอีตูแซ่บแล้วเด้อพี่น้อง น้องไอ้ตักแล้ว แต่แซ่บคัก
ตักเอาน้ำมันนี่
หือ
ตักเอาน้ำนี่เราบ่สิบ่ได้แต่ตอนบ่เป็นตาสดเด้อันแกงผักขี้เหล็กบ่ได้น้ำ
เลยแต่ตอนนี้ล่ะพี่น้องอือ ตอนนี้ล่ะ อือมานี่ แบบที่สองมานี่ ผักขาลงไป อือ
สองสูตรในหม้อเดียวกัน
สองสูตรมาใส่หมดดอกจังว่าแต่จังกับคน น้องมานี่ ผู้มักผักขาเนาะพี่น้อง หอมคักเนาะ
ถ้ามึงเลยเห็นผักเน่าว่าติ
เน่าเป็นว่า
สมศรีเนาะ
เนี่ยพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักแท้ แกงผักขี้เหล็กพูดหนัง
ไป
พอเอาละดิ มา ลงเลย
สองตัว
ใส่จานเลย ลวกลงไป
เป็นตาแซ่บ
ขวด ซ้ำบักใหญ่
เมนูที่สาม ป่นกุ้ง
ป่นกุ้งใหม่ๆสดๆจากสาพี่น้อง
แกงผักขี้เหล็กก่อน โอ้เราบ่ขึ้น
กุ้งลงจ้ะ
ใส่เบิดเลยติ
มันไปนั่นแล้ว
เบิดเลย
มันได้รสติ
บ่เก็บเอาหมดแล้วเนาะ มันนั่นยอด ขาว
ปลาแดก
โคกซึ่งมีพอดีกับป่นป่นกุ้งเนาะ
แต่ว่าครกใหญ่ประพิษพุ่นได้ตำดี
แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่ฟง
เอาเฮาสิบ่ตำแหลกคักจ้ะ
ยกไหว หกไง
เดี๋ยวสิบ่รู้ว่าเป็นกุ้ง
มันสิบ่ได้คุยว่าติ
น้ำปลาแดกลง ชูรสลงจ้ะ น้ำปลา บักนาว บักนาวก็มาแต่อุบลพุ่นเด้พี่น้อง
หอยก็มาแต่อุบล
ลืมข้าวคั่วจ้ะ หยวกใส่ทีหลังก็ได้ หอมลงบัดนี้ อืม
หอมห่วยๆเนาะ
น้ำลายไหลเด้อบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวพอซิมเลยตัวนี้
ซิมอยู่จ้ะ
แป้งไปผักข้างปุ่นนะพี่
<laughs> ทางปุ่นกำลังแต่งผ้าขาวรอ
อือฮึ
รสชาติพอดีจ้ะแซ่บ
เออน้ำมันกินอะไรเยอะบ่ได้ของ
เรียบร้อยแล้วจ้ะไปะ
เนาะ ขาไปอึบเป็นอย่างสัตว์
มีของหวานพร้อมตัวบ่
สม
เดี๋ยวก่อน ของหวานเครื่องผลไม้
ต้มหัวปัวประพีคือจะแซ่บ บ่หวานเลย ว่าบ่ใส่กะทิสิแซ่บกว่า บ่หวาน ต้มบ่เปื่อย
เอาแบบว่าหวานติ
บ่เอาหวาน
ลดความหวานไว้ยันเป็นเบาหวานติ
เติมน้ำตาลเอาตัว
ตักจักสองถ้วยนี่ก่อนได้เฮาเนาะ
เราแก๊สหน่อยบ่กล้าเฮ็ดมันโดนบ่เปื่อยปานใด
ขาของพี่น้อง ลูกโดดเขาก็ใส่บักหลายมันไปใส่หมดละพี่น้อง
มันหลบไปหมดเลยติไปนำเหมือนหมู่
<laughs> อันม่วน
บ่กินผักขาบ่นี่
โมบจิน <laughs> ไปแล้วโมบจินผักขาหมดติลูกโดดไป <laughs> อ่า
มันบ่กินผักขาก็บ่กินเผ็ดนี่แหละ
โมบจินผักขากับบ่กินเผ็ดน้ำเด็ดติ
หือ นี่ก็เพิ่นได้ติดลูกโดดนำเนี่ย
ลูกโดดก็เสียติ อย่าหาลูกโดดจะเข้ากัน
เรียบร้อยแล้วครับเรื่องกินเฮามื้อนี้ มีแกงผักขี้เหล็กใส่หนังแล้วก็ ป่นกุ้ง ซุปหอยกิบกี้ พร้อมลวกซั่ว
สั่ว
โอ้ยพี่รุ่นบ่ผิดพี่น้องเอ้ย
ต้มอึ่งก็มีเด้อพี่น้อง
นี่ ตัวมือหลายหลายแนว
ต้มอึ่งคุณไมโค
โอ้ถือว่าคักอยู่มาเด้อ เอฟ ซีสมองสุบ่แล้วครับมากินข้าว
แซ่บ กินจนเมาหวาน
ง่ายนะหมู่พี่รุ่น มื้อนี้ให้นายหยุดซีมันก่อนเดียวได้ก่อน
เอานี่แหละ
นี่แล้วเร็วหากินยากเลยติ
เจ้าเจ้าได้
ลูกโดดพร้อมเด้อเนี่ย
ลูกโดดพร้อมโอ้
เออ
โอ้ อย่าให้เด้อ
อืมบ่อ่อยเด้ว่าติ
จะปิดง่ายเด้อลูกหยุดใหญ่
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคว่ะ
โอเคโอเค
ไป มามาพี่น้องกินข้าวง่ายนะหมู่พี่รุ่นมื้อนี้
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บดีตัวนี้เนาะ
คนกุ้งก็แซ่บ แซ่บเครื่อง
นั่งกับป้อยดีครับ จับใบกอก
สั่วหอยนี่เป็นเลยสั่วหอย
ไม่กรอก
มาเด้อจ้ะกินข้าวง่ายนำกัน
พี่เด็ดลูกโดดมาหันหาก็ไม่เห็น ลงอยู่กินเลย
โอเคอยู่
หนึ่งเรื่องเลย
ต้มเอง
แบบนี้เยอะ
เจ้าแนวแซ่บ
ผักอันนี้มันอยู่ถึง
อันนี้เงี้ยเอา กินแต่ครบหาหมูอยู่
นี่กินผัก
หนังก็พ่อยพ่อยไปเบิ่ง
หึ
หนังเพิ่นทุบได้พ่อยค่ะ
แม่น
ต้ม
ไม่
ๆมันอยากกินหยัง
กินปลาทูมั้ง ปลาทูมัน
กระโปงมัน
คำใดก็แซ่บคำนั้น กินกับแกงผักขา
พ่ออ้วนเอาอ้วนเอา
นี่ว่าอ้วนสมบูรณ์ ห้ามว่าอ้วน
ว่าสมบูรณ์จน
เคยสมบูรณ์
อ้วน
คนมีความสุขจังซี่ล่ะคุณว่า
เอามันแกงหนังหรือแกงขี้เหล็กเลย
เห็นแต่หนังดีกองกัน
ตักลงเลยเลย ขี้เหล็กก็สิอยู่น้ำหมูบ่กินผักขา
ออกไปทางฝุ่นหมดแล้วติ
จากก่อน
รสชาติขมพอดีพอดี อร่อยแม่นๆเนาะ
มันบ่ขมเลยบ่แซ่บเลยลุงรุ่น
มันบ่ได้รสชาติจะว่าบ่ต้องติด
สองน้
เพิ่นว่าติดปลายลิ้นหน่อยหนึงไหมก็ได้การเลย นี่ก็พอดี
ำสองน้ำก็ดี เอาไม่ให้เต็มเลย
มีแต่ผักขา
เอาไปตูเตียว
เดี๋ยวผักขี้เหล็ก
เข้าเข้า
เอายังคือเอาเอาเขา
อายุมาอยู่น้ำหมู่นี่ก็สิ
ผักขี้เหล็ก
ก็สิท่วมอันสมบูรณ์คือกัน
เรียกว่าอ้วน
เออมันบ่บ่นั่นติกำลังไว้สมบูรณ์ หลายคนก็กินก็แซ่บเนาะ ซุปกุ้งก็โอเคอยู่
ยำอยู่กรุงเทพบ่มีแนวกินเวลาเบิ่งเนาะพี่เนาะ
วนไปวนมาบ่มีแนวกินหลายเลย บ่คืออยู่บ้านเฮา ถ้ากินผัดผัดทอดมันก็เบื่อเนาะ
แม่น
มื้อนี้ผัดบ่ได้กินก็คือสมบูรณ์แท้
อยู่บ้าน
ให้กินแต่ป่น
ตื่นขึ้นต้องออกมานาก่อน เหลียวนำทางว่ามีหยัง
มีหยังสิกินน้อว่าติ
นี่ก็เฮ็ดหยังกินพุ่นน่ะ เพิ่นก็มาพุ่นน่ะ
พี่เด้อนะยุทธต้มอึ่ง โอ้อึ่งไข่ดีครับ
หากินตามไร่ทางตัว มีหยังก็กินอันนั้นแล้ว
ฝนตกแล้วอากาศดีดีเนาะ
อืม
เย็นสวยๆเนาะ
เสียดายเนาะ น่าสิตกหมดขึ้น แซ่บผัก
ต้องว่าเว้นร่มเด้อ
ฟ้าห้องแห้งครับ
นี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่คอยติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับให้กำลังใจมาตลอด มื้อนี้มีแกงผักขี้เหล็กใส่หนังแล้วก็ต้มอึ่ง ซั่วหัวหอยแล้วก็ซุปกุ้ง โอ้หลายอันหลายแนวครับพี่น้องยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า